รีวิวหอนอกม.ศิลปากรเพชรบุรีวันนี้เราอยู่ที่บ้านอิสระสอเสือ2ตัวครับผม สำหรับเส้นทางการเดินทางนะครับ เราจะเริ่มที่ตรงข้ามประตูหลังมอนะครับ เลี้ยวซ้ายตรงไปเรื่อยๆนะครับ จนเจอกับทางเลี้ยวซ้ายอีกทีนึง จะมีป้ายบอกนะครับ เป็นป้ายบ้านนภัส บ้านสะอาดเอี่ยมอะไรประมาณนี้นี่ครับ พอเลี้ยวเข้าไปในซอยเนี่ยเราก็ขับตรงไปเรื่อยๆได้เลย ในซอยนี้เนี่ยก็จะมีร้านข้าวนะครับ เป็นร้านอาหารยุโรป แล้วก็ร้านมินิมาร์ทหรือถ้าใครหิวตอนดึกๆเนี่ยก็มาซื้อลูกชิ้นร้านป้าซ่าได้ครับ จะอยู่ตรงหน้าหออิสระเลย ตอนนี้เราเข้ามาในห้องพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูบรรยากาศภายในห้องพักว่าเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มีให้นะครับสำหรับคนที่เข้ามาพัก แต่ว่ากรณีที่เป็นห้องรายวันเนี่ยเขาก็จะมีผ้าปูแบบนี้ให้ แล้วก็หมอนผ้าห่ม แต่ถ้าคนที่ เช่าเข้ามานะครับก็จะเป็นห้องเปล่าๆก็จะมีโต๊ะ1ตัวเก้าอี้ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ ที่นอน ส่วนห้องน้ำ ประมาณนี้ เครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็ตรงนี้ระเบียงครับ อันนี้เป็นชั้นหนึ่ง สำหรับรายละเอียดเนี่ยราคาจะอยู่ที่เดือนละ 3,500 ครับ สัญญา 1 ปีขึ้นไป ราคาน้ำเนี่ยหน่วยละ 20 แล้วก็ไฟหน่วยละ 6 บาท มีค่าส่วนกลางครับขึ้นอยู่กับค่าไฟแต่ว่าเก็บไม่เยอะมากเฟอร์นิเจอร์ในห้องเนี่ยก็มีโต๊ะตู้เตียงแล้วก็เก้าอี้ 1 ตัวครับ มีบริการเช่าตู้เย็นเดือนละ 300 ครับ แต่ถ้ามีตู้เย็นเองเนี่ยก็เอามาได้เลยไม่ต้องเช่า ส่วนราคาชั่วคราวครับคืนละ 400 บาท